ยนึกถึงความกตัญญูของคน ความกตัญญูเนี่ยเป็นคุณธรรมข้อแรกที่จะนำพาผู้คนทั้งหลายไปสู่ความเจริญงอกงาม ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ฝึกให้ใจเรามีอุเบกขา รู้จักเฉยต่ออารมณ์ที่มากระทบบ้าง เมื่อเรารู้จักเฉย ไม่ตอบโต้ไม่สนับสนุนทันควัน ปัญหาต่างๆมันจะลดลงได้มาก เมื่อตอนเย็น อาตมาได้ไปดูงาน หนึ่งแล้วก็ไปร่วมงานหนึ่ง งานโรงเรียน คณะศิษย์เก่า ทอดผ้าป่าเพื่อ พัฒนาโรงเรียน ก็เลยนึกถึงความกตัญญูของคน ความกตัญญูเนี่ย เป็นคุณธรรมข้อแรก ที่จะนำพาผู้คนทั้งหลาย ไปสู่ความเจริญงอกงาม ไม่ว่าจะเป็นทางโลกหรือทางธรรม ถ้าขาดความกตัญญูแล้ว ต่อให้บุคคลผู้นั้นจะมีความเฉลียวฉลาด ยังไงก็คงจะ ไปไม่รอด ความสุขสงบร่มเย็นในชีวิต ก็คงไปไม่ถึงตลอดรอดฝั่งจนถึงวันตาย ญาติโยมจะพึงเชื่อ ลองพินิจพิจารณาดู จะเก่งแค่ไหนจะมีความเฉลียวฉลาดมีความสามารถอย่างไร แต่ถ้าขาดพื้นฐานของความเป็นมนุษย์ ขาดคุณธรรมคำว่ากตัญญู ไม่ว่าจะกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ ครูบาอาจารย์ ถิ่นฐานบ้านเกิด ประเทศชาติพระศาสนาเนี่ย โยมลองหลับตาแล้วก็ลองนึกถึงนึกดูว่า บุคคลที่เราเคยรู้จัก ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัว คนใกล้ชิด คนในชุมชน คนที่รู้จัก หรือเราไม่เคยรู้จักส่วนตัวแต่รู้จากสื่อจากข่าวเล่าลือมา คนที่ไม่มีความกตัญญู มีคนไหน มีชีวิตที่อยู่เย็นเป็นสุขบ้าง ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนฝรั่งอังกฤษ เกาหลีญี่ปุ่นจีนก็แล้วแต่ แต่ลองนึกดูว่า คนที่มีความกตัญญูเนี่ย นับตั้งแต่คนใกล้ตัวจนถึงคนไกลตัว เขามีความสุขสงบร่มเย็นไหม แม้เขาไม่ร่ำรวย อันนี้จึงยืนยันได้ว่า คุณธรรมคำว่ากตัญญูเนี่ย เป็นมารดาของคุณธรรมทั้งหมด เป็นแม่ของคุณงามความดีในโลกเลย ย้อนไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งแต่บำเพ็ญบารมีเป็นโพธิสัตว์ พระพุทธเจ้าเรา องค์ปัจจุบันเนี่ย พระสมณโคดม ครั้งแรกเลยที่พระองค์ได้ มีเจตนาหวังเป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย